หลังจากที่พวกซาโบได้บุกขึ้นไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมริจัว จนได้ปะทะกับพลเรือเอกฟูจิโทระและพลเรือเอกเลียวคุกิว หลังจากนั้นเรื่องราวของซาโบก็ได้ทำให้คนทั้งโลกตกตะลึง และผู้อ่านก็พากันงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับซาโบกันแน่ และในตอนนี้เรื่องราวของเขาก็ได้ถูกพูดถึงแล้ว มาดูกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกซาโบกันแน่ ฉันจะไปให้ถึง สองหมื่น ซับให้ได้เลย
เอกน้อยเด้อสู
ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับสปอยแรกสั้นๆของมังงะวันพีชตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบสี่ นะครับผมหลังจากที่วันพีชหยุดยาวเกือบจะหนึ่งเดือนกันเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องราวของตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลย จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับหลังจากจัดการพวกลูกน้องของไคโดเสร็จเรียวคูกิวนี่ก็ได้มุ่งหน้าไปหาพวกลูฟี่อยู่ที่นครหลวงบุปผา ซึ่งในตอนนี้ก็เลยทำให้เรียวคูกิวนั้นได้เจอกับพวกเก้าปอกดาบแดงแล้วก็พวกยามาโตะโมโมก็เลยทำให้เกิดการต่อสู้กันขึ้น และในตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยว่าเรียวคุกิวนั้นเป็นผู้ที่ได้ครอบครองพลังจากผลปีศาจสายโลเกีย ผลโมลิโมลิ ผลป่า ซึ่งในระหว่างการต่อสู้นะครับยามาโตะนี่ก็ได้ใช้กระบองฟาดเข้าใส่ที่หัวของเรียวคุกิวนั้นอย่างจัง แต่ทว่าขณะเดียวกันเองโมโมกลับเข้ามาห้ามยามาโตะไม่ให้สู้ จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่เรื่องราวของราชาครอบบ้าพ่อของวีวีมีการเปิดเผยว่าเขานั้นถูกสังหารจนเสียชีวิต โดยซาโบนั้นถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้สังหารราชาครอบบ้า ซึ่งการต่อสู้ในครั้งนั้นพวกซาโบสามารถช่วยคุมะได้สำเร็จด้วยการต่อสู้ในครั้งนั้นก็เลยทำให้ซาโบนั้นถูกตั้งฉายาว่าจักรพรรดิเพลิง จากนั้นนะครับภาพก็ได้ตัดฉากไปที่กลุ่มโจรสลัดผมแดง ในตอนนี้พวกเขาอยู่ใกล้ๆกับวาโนะคุนิซึ่งพวกลูกเรือพวกเขานั้นอยากที่จะไปเจอกับลูฟี่ แต่แชงคุสนั้นบอกว่าต้องไปจัดการเรื่องของบาโทโลมิโอก่อน แล้วแชงคุสนั้นก็ได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้ได้เวลาไปชิงวันพีซแล้ว แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดฉากมาที่พวกอาคาอินุซึ่งในตอนนี้พวกเขากำลังประชุมกัน โดยจะมีอาคาอินุคิสรุและคุโรอุมะม้าดำหัวหน้าหน่วยสืบสวนของกองทัพเรือ โดยคุโรอุมะเขามีชื่อจริงๆว่าเทนเซ ซึ่งคุโรอุมะกำลังพูดทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นในงานประชุมโลกที่ผ่านมาครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับสปอยแรกสั้นๆของมังงะวันพีชตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบสี่ นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับเรื่องราวของซาโบก็ได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้ว ก็คือซาโบยังไม่ตายนะครับผมคือข่าวใหญ่ที่ทำให้ทุกคนช็อกก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่ซาโบนั้นถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้สังหารราชาครอบบ้าพ่อของวีวีนั่นเอง ส่วนกลุ่มผมแดงในตอนนี้นะครับก็อยู่ใกล้ๆกับวาโนะแต่ต้องรีบไปจัดการเรื่องของบาโทโลมิโอก่อน ซึ่งเรื่องราวของบาโทโลมิโอนะครับก็เป็นเรื่องราวป่วนๆที่ถูกเปิดเผยในปกของมังงะตอนที่ แปดร้ ร้อยเจ็ดสิบห้า คือในตอนนั้นนะครับพวกบาโทโลมิโอนี่ต้องการที่จะขยายอาณาเขตของพวกลูฟี่ก็คือกองเรือหมวกฟางนี่แหละแต่ว่าดันไปก่อความวุ่นวายแล้วก็มีการเผาธงของกลุ่มโจรสลัดผมแดงด้วยก็อาจจะเป็นไปได้ว่านี่จะเป็นเรื่องที่ทำให้พวกกลุ่มผมแดงนั้นไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ที่บาโทโลมิโอนี่ทำอย่างนั้นหรืออาจจะเป็นการจุดชนวนอะไรสักอย่างหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่มีการพูดถึงนะครับผมส่วนเรื่องราวของเรียวคุกิวนะครับก็น่าสงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมโมโมะเนี่ยถึงมาห้ามยามาโตะไม่ให้ต่อสู้ก็มารอดูกันนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้ช่องของเรานะครับถึง สองหมื่น ซับด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ